โอ้ยพยายามอ้าว
โอ้
โอ้ยเจอแข้งซ้ายครับบริเวณก้านคอ โอ้
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
ทรที่มียอดมวยดังอยู่ในเครือมากมายครับและทำมวยทำมวยนี่ต้องบอกว่าทำนี่ทุ่มเทที่สำคัญนั้นเสียสละให้กับนักมวยเยอะที่สุดแหละครับกำนันประเสริฐ
อ่าครับซ้ายกับซ้ายครับคู่นี้หนาครับเจ้าป้อมปืน
อือหือ ป้อมปืนนั้นประเภทถอยหลังหกล้มแล้วครับ หาญพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวโอ้ป้อมปืนต่อยหมัดหนึ่งสองเอาละครับนี่คือสไตล์ของป้อมปืนเลยครับ
หาญนี่ฝีมือดีครับ ประเภทจังหวะสองครับแต่ชกที่เวทีไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์นี่ถอยไม่ได้ครับ
อือหือ รูปร่างนั้นไม่ได้เสียเปรียบเลยนะครับหาญดูครับโอ้ย ป้อมปืนพยายามต่อยหมัดหนึ่งสองและเจาะล่างนี่สไตล์ของป้อมปืนเขาเลยล่ะครับ
นี่ครับดูจังหวะเอี้ยวตัวครับง้างจะออกครับเดี๋ยวดูฮุกซ้ายตัดฮุกขวาตัดลำตัวของแกนะครับ
โอ้แล้วมวยพิกัดห้าสิบกิโลนี่ต้องบอกว่ามีลูกศิษย์นี่ตัวใหญ่ๆเลยครับป้อมปืน ป้อมปืนนั้นสอนชาวต่างชาติด้วยครับ
ขยับเบียดทันทีครับป้อมปืนพยายามจะกระแทกด้วยขวาแล้วสับล่าง ดูครับหมัดครับ โอ้ยถีบดักเอาไว้ครับ
หาญพยายามจะเล่นงานด้วยอาวุธยาวๆครับ พับในพับนอกก่อนไม่ประมาทครับ
นี่แหละครับ
อือหือ
หาเจอกรรมการเตือนนะครับ โอ้โห ซ้ายสับเข้าบริเวณต้นขาขวาครับ หาเอาคืน
ป้อมปืนพยายามจะเบียดเลยครับทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสอง หาญสวนด้วยศอกซ้ายเอาละครับเดือดแล้วครับศอกขวาเจอหมัดของป้อมปืนป้อมปืนต่อยเป็นชุดเลยครับโอ้แล้วพยายามจะบันล่าง
โอ้ เอาครับของหนักกับฝีมือดีครับ พลิ้วออกหรือเปล่าครับวันนี้หาญ
โอ้โห
ป้อมปืนกดแขนครับ ขยับเบียดครับนี่ครับ
ป้อมปืน
รัดกลุ่มครับป้อมปืน
เคยเจอกับมวยดังๆมาแล้วมากมายครับต้องบอกว่าโชคโชนเลยครับ พยายามจะวางขวาแล้วสวนด้วยหมัดซ้ายเหมือนกันครับหาญ
กรรมการแยกออกมายังไม่ฝ่ายป้อมปืนครับขยับเดิน
ป้อมปืนพยายามจะเบียดหาญทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสอง โอ้แล้วนี่ครับอาศัยความเร็วเลยครับ ลักไก่เตะก้านคอเลยครับหาญเล่นงานรุ่นพี่ ป้อมปืนเบียด
โอ้โห
พยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัว
นี่ครับจังหวะฮุกขวาตัดลำตัวครับสวยครับ ขยับมากระแทกด้วยขวาและสับล่างรวดเร็วครับนี่ครับหาญ
โอ้โหอาศัยจุดเด่นของตัวเองนะครับ
อืมซ้ายตรงครับ โอ้ยเจอแข้งซ้ายดักไว้ พยายามจะดึงและคืนครับหาญ
โอ้โห แลกกันมันทีเดียวครับได้เสียวด้วยกันทั้งคู่ครับ พยายามจะเล่นงานฐานล่างก่อนครับป้อมปืน หาญโอ้ย
อ้าวโอ
เอาแล้วโอ้ยเจอหมัดฮุกขวาแม่เป๋แต่
้ ย
กรรมการยังให้โอกาสครับเพราะแกลุกขึ้นเร็วครับดูหัวจิตหัวใจของป้อมปืนครับ
นี่ครับพยายามจะเกี่ยวแล้วทิ่มลำตัวโอ้อาร์ครับโดนเตือนไปแล้วครับทางด้านหาญ
อ่า โอ้ยมันจริงๆครับคู่นี้
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
โอ้โหเมื่อสักครู่นี้โดนไปหนึ่งโป้งครับ
อืมฮึ
แต่ต้องบอกว่าโดนและลุกเร็วครับกรรมการให้โอกาสทางด้านหาญอีกครั้ง
โอ้โหหัวจิตหัวใจของแกนี่ต้องบอกเกินร้อยแล้วครับโดนปั๊บนี่รีบลุกทันที
อย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมไปครับว่าจังหวะฮุกขวาครับตัดลำตัวและสลับใบหน้านี่อันตรายและนี่ครับแต่หาญครับจังหวะสองเด็กดักเตะก้านคอเก่งครับ
นี่ครับ โอ้โหเอาละครับว่ากันต่อยกที่สองครับ อ่านี่ครับจังหวะฮุกขวาร่วงเลยครับ ขึ้นมาว่ากันต่อ พยายามจะเบียดแล้ววางแข้งสลับเลยครับป้อมปืน
โอ้
โอ้ยก้านคอ
ย เอ้า
โอ้ย
เอาเลยครับหาญโอ้ยหมายจะปิดบัญชีเลยครับได้จังหวะก้านคอ เอาครับฟื้นแล้วโอ้ย
โอ้ยจังหวะสวนหมัดหน้าหาญก็ล่วงเหมือนกันครับ
โอ้ท่านผู้ชมครับเหนือความคาดหมายอีกแล้วครับคู่นี้
ขยับ โอ้เดือดจริงๆครับนี่ครับของดีของดีที่เรานำมาโชว์ให้กับแฟนๆมวยได้ชมกันป้อมปืนพยายามจะเบียดหาญพยายามจะ โอ้ยสวนด้วยศอกซ้ายป้อมปืนตบด้วยฮุกขวาและเสียบด้วยเข่าซ้าย
โอ้พยายามจะขวางหน้าครับ
อือหือ
ป้อมปืนขยับเบียดหาพยายามจะทิ้งด้วยซ้ายครับ
ป้อม
โอ้ยบวกด้วยศอกซ้ายป้อมปืนง้างตบด้วยฮุกขวา เอาอีกแล้วครับโอ้ย
โอ้ยมาอีกแล้วครับลูกแต่ก้านคอของหาญอ่าป้อมปืนบวกด้วยฮุกฮุกขวาอ้าวจังหวะสวน อ้าวเกี่ยวแล้วคืนคืนด้วยหมัดศอกโอ้ย
โอ้บรรยายสรรพคุณไม่ทันเลยครับท่านผู้ชม
เดือดจริงๆครับนี่คือของแท้ครับดูครับ มวยไทยไฟเตอร์ช่องไทยรัฐ ป้อมปืนพยายามจะเบียดหาญเจาะล่าง แล้วมีแข้งโอ้ย
นี่ครับพยายามจะวางได้ซ้ายครับแล้วล็อกในตี
โอ้โหเดือดจริงๆครับ ป้อมปืนประเภทคนไม่ยอมคนอยู่แล้วครับ อาหารนั้นลักไก่แต่ก้านคอตลอด ป้อมปืนเบียดเข้ามาลำตัวสลับใบหน้าแล้วล็อกตี
โอ้โหเอาครับป้อมปืน ฟื้นแล้วครับหลังจากซุดมา ได้กันคนละซุดครับคนละยกซ้ายตรง หาญง้างแล้ววางด้วยแข้งซ้ายป้อมปืนทิ้งด้วยซ้าย
โอ้โหดูครับปักหลักแรก
โอ้
อืมสนุกจริงๆครับ ป้อมปืนเป็นฝ่ายเบียดเข้าไปหาญพยายามจะ เตะก้านคอโอ้เจอหมัดของป้อมปืนโอ้ยโอ้ยมาเป็นชุดแล้วครับมามาอีกแล้ว
เอ้า เลือกเลยครับป้อมปืนดึงและคืน
โอ้เกี่ยวแล้วคืน โอ้ยแล้วศอก มาพยายามจะเตะก้านคออีก โอ้ทนจริงๆครับป้อมปืนทิ้งด้วยหมัดซ้ายเสยอัปคัตโอ้ยแลกเลยครับหาญก็ปักหลักแลก
โอ้ย ว่าสุดยอดจริงๆครับคู่นี้ส้มกับเป็นคู่เอกนำรายการครับ
โอ ย เดือดจริงๆครับ อ่าเดือดจริงๆครับโอ้ย เอาละครับ หาญพยายามจะเตะก้านคอพิษสงยังมีครับ
ป้อมปืนตี
ป้อมปืนตี
โอ้โหเดินไม่ให้หายใจเลยครับ
โอ
ป้อมปืนขยับ้เบียดต่อ
ย
พยายามจะล้วงลำตัวดึงได้คืนด้วยซ้ายทุบด้วยซ้ายอีกที
โอ้ย เอาละครับเจอหมัดหาญพยายามจะสวนด้วยหมัดซ้ายป้อมปืนทิ้งด้วยหมัดซ้ายแล้วล็อกใน โอ้มันจริงๆครับเดือดจริงๆ
ว่าสถานการณ์คู่ขี้สูสีครับป้อมปืนเดินเบียดฮุกขวาตามด้วยซ้ายโอ้ย
โอ้ย เจอก้านคออีกแล้วครับโอ้หมดยกครับ
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
โอ้โหต้องบอกว่าสุดยอดเลยครับ
โอ้ไม่รู้จะบรรยายเป็นคำอะไรครับ
โอ้โห
นี่ครับ <laughs> ท่านกำนันประเสริฐครับโอ้โหขึ้นไปบนเวที
โอ้
กระตุ้นครับ อ่าครับดูภาพช้าครับจังหวะหัวก้านคอครับเต็มเต็มครับ
อืม โอ้เป๋เป๋เลยครับแล้วก็จัดหนักจัดเต็มเลยครับหาญกระซวกเข่าแล้วฟันด้วยศอกซ้ายป้ากะเอาทีเดียวอยู่ครับ
และนี่ครับหลังจากนั้นพยายามจะดักครับแข้งซ้ายหมายก้านคอครับอย่างเดียวเลยครับ
อืมได้กันคนละชุดเลยครับ
นี่ครับแต่ป้อมปืนครับพยายามจะคืนนี่ครับเด้งตีแล้วทุบด้วยซ้ายตามด้วยขวาเลือกเลยครับ
แล้วมา มาชุดนี้ครับชุดของป้อมปืนครับแม่
โอ้โหดูครับเคาะไปเรื่อยครับ
โอ้โห ยอดเยี่ยมจริงๆครับ หัวจิตหัวใจนี่ไม่รู้ว่าทำด้วยอะไรครับ อือหือ
โอ้ชื่นชมหัวใจของทั้งคู่ครับนี่แหละครับนักชกที่ระดับเกรด
โอ้โห แล้วผมไม่
เอ ของวงการมวยไทยครับ
แล้วผมไม่แปลกใจนะครับว่าทำไมป้อมปืนถึงได้ตั๋วไปเมืองจีนเพื่อที่จะไปสอนมวยที่โน่นครับ โอ้เขาสร้างชื่อเสียงจากนี่ครับ ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
พยายามจะบดจะเบียดครับตีด้วยซ้าย
อืม เอาละครับหาญหาญก็ไม่หนีป้อมปืนพยายามจะทิ้งน้ำหมัดซ้ายหาญเสียบด้วยเข่าขวาโอ้ป้อมปืนเสียบหาญโอ้มาอีกแล้วครับศอกซ้ายของหาญ แล้วพยายามจะเด้งตี
ป้อมปืนก็โต้ครับไม่ให้เสีย เสียอาการมู่ยบังและคืน หาญดักเสียบขวาป้อมปืนล็อกในตีซ้าย
โอ้มันจริงๆครับ เอาละครับป้อมปืนเบียดเข้ามาหาญพยายามจะถีบระหว่างแข้งซ้ายป้อมปืนทิ้งด้วยหมัดซ้าย หาญพยายามจะเจาะล่างโอ้แล้วเจอหมัดซ้ายของป้อมปืนโอ้แล้วดึงแล้วคืนด้วยซ้ายสวยครับหาญ
แม่สดชื่นดูครับโอ้ดูแลสดชื่นจริงๆครับคู่นี้
โอ้เดือดจริงๆครับ นี่คือไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ ขยับเข้ามาเจอศอกซ้ายของหาญแล้ววางแข้งซ้ายสวยครับหาญป้อมปืนทิ้งน้ำหมัดขวา
โอ้เอาละครับเดินก็จริงครับ แต่เริ่มโดนอาวุธของหาญแล้วครับ
อือหือ โอ้ยพยายามอ้าว
โอ้
โอ้ยเจอแข้งซ้ายครับบริเวณก้านคอ โอ้
โอ้โดนจนได้ครับ
โอ้โดนจนได้ครับ
โอ้โห
โอ้โห
พลาดครับเจอก้านคอครับ
อือหือ
โอ้โดนจนได้ครับ
โอ้ทักทายมาตลอดเลยครับแข้งซ้ายของหาญ อ่า
นี่ครับขยันเตะขยันออกครับ จนมีจุดเกิดเหตุแบบนี้ครับดูครับจังหวะดักเสียบด้วยซ้ายเตะด้วยก้านนี่ครับก้านคอเตือนมาแล้วครับ
อือหือ
แล้วดูโอ้โหทิ้งด้วยซ้ายครับโดน และนี่ครับ
โอ้เต็มเต็มเลยครับ อ่า
โอ้ โดนเต็มๆครับนี่ครับ
โอ้ย
โอ้เข้าเต็มๆก้านคอเลยครับ โอ้ปิดฉากเลยครับอ่าพลาดอีกแล้วครับคู่เอกนำรายการ
คุณผู้ชมครับเราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัล fighter และรางวัล super fighter จะแตกหรือไม่
It's time for Fighter Prize!
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน Super Fighter for Blue and Red Corner ปุ๋ยโฟร์แมน
มุมแดงและมุมน้ำเงินครับรับไปเลยเงินรางวัล super fighter คนละ หนึ่งหมื่น บาท
Blue and red corner got ten thousand baht each. The winner by the way of technical knockout is Blue Corner หาญ ศิษย์กำนันประเสริฐ
คุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับความมันยังรอท่านผู้ชมอยู่ที่นี่กับรายการ
ไทยรัฐ
มวยไทยไฟเตอร์
ไฟเตอร์